สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเรานะคะ ช่อง ploy boow chanel วันนี้นะคะเขาก็จะมา สุ่ม skin ปืนนะคะก็คือ skin ปืน XM8 นั่นเอง ไปดูกันเลยค่ะที่ Rocky Royale นะคะนี่ อ่ะไม่ใช่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ปืน XM8 นะคะ ก็จะมีอาวุธทรงพลังที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ ว้าว อยากได้มากค่ะ อันนี้ให้อัปเกรดนะคะเลเวลอันนี้คือเลเวล1นะคะ โห สายฟ้าก็นิดๆเองค่ะเลเวล7โอ้โห สายฟ้าอย่างเยอะเลย ต้องจัดสักหน่อยแล้วค่ะ สวยนะคะเนี่ยสวยมาก อันนี้ก็คือ เครื่อง ปฏิกรณ์ <laughs> ไฟฟ้า มีพลังงานบรรจุอยู่ในภาชนะ ภายในนะคะดู ว้าว สวย กล่องศพสวยมากเลยค่ะดูดิ แล้วก็ แอร์บอร์ดนะคะนี่ มีผู้คุม กฎแห่งโชคชะตานะคะว้าวอันนี้ก็สวยนะ ลงสู่สนามรบอย่าลงสู่สนามรบอย่างมีสไตล์นะคะอย่า อุ๊ยอันนี้คือกระเป๋าผู้คุมแห่งสายฟ้า แห่งสายฟ้าข้าจะคุ้มครองเจ้าเอง เกิดเอฟเฟกต์เมื่อสลับอาวุธสลับอาวุธเราก็แบบเอฟเฟกต์มันก็จะมาเลยเหรอ อันนี้คือ กระเป๋าหนึ่งนะคะก็ ยังไม่ค่อยมีอะไรเลยนะคะดูสิ กระเป๋าสองนะคะ ว้าวก็เริ่มมาแล้วนะคะ แต่กระเป๋าสามเนี่ยอยากเจอกระเป๋าสามจริงๆเลย นี่กระเป๋าสามนะคะ ก็จะมีสายฟ้าเหมือนกันค่ะว้าวสวยมากไหนเวลาคนใส่สิ โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะงั้นเราไปดูตัวปืนกันก่อนเลยนะคะนี่ XM8 นะคะไปเลื่อนขั้นดูก่อนนะคะนี่นะคะอัปเกรดเพื่อรับ80พิเศษนะคะดูสิ อันนี้คือท่าทางพิเศษนะ อ๋อท่าทางพิเศษนะคะว้าวสวยมากทุกคนยังสวยเลยอะ อันนี้นะคะเอฟเฟกต์การสังหาร อ๋อเวลาเราฆ่าคนได้นะคะมันก็จะขึ้นเอฟเฟกต์การสังหารนะคะเป็นแบบนี้เลย สุดยอด อันนี้คือเอฟเฟกต์การปะทะเวลายิงใช่ไหมโอ้โหทุกคนสายฟ้าสายฟ้าเหมือนกัน ว้าวเวลายิงก็มีสายฟ้าเอฟเฟกต์การยิงอ๋อสายฟ้าก็จะอยู่ปลายๆนะคะ ปลายปืนนะคะเนี่ย แถบชื่อสังหาร ค่าสถานะปืนนะคะก็ damage บวก2อัตราในการยิงนะคะบวก1ค่ะในความ reload นะคะ-1นะคะนี่อะไรอะอัปเกรดสถานะ อ๋อมันจะอัปเกรดตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม น่าจะใช่ค่ะอันนี้ปลดล็อก ability ปลดล็อกตัวนี้ เอ๊เราจะสุ่มได้หรือเปล่านะคะ เรามีแค่634เพชรเอง อย่างนี้มันต้องใช้ดวงแล้วค่ะดวงนะคะดวงของเราค่ะ ใช้ดวงของเรา กล่องแรกอ่ะจะได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย มาตรงนี้แล้ว ขอให้ได้เถอะขอให้ได้ อ่ะ29เพชรค่ะ เอาแล้วนะ ขอให้ได้เถอะขอแล้วโอมขอ อธิษฐานก่อนนะคะขอให้ได้ เพียง ได้แน่ชัวร์ชัวร์ค่ะ เอาแล้วนะ ออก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  นี่คือ skin ไม่ได้ ต้องแผ่ไปค่ะโอมนานานาปาชเยอปติเทเทนะอปาชยาอปติเทเทอปาติโทอปติพุทพุทพุท ไปเลย1 2 3 My God ได้ล่มมาดวงเราไม่มาเลยทุกคน ต่อไป99เพชรนะคะ ทำใจก่อน นี่ไม่ได้ทำไมถึงไม่ได้อ่ะ ขอให้ได้เถอะตอนนี้อมเพียงอมเพียงอมเพียง มันน่าจะเหม็นปากเรานะคะเนี่ย <laughs> ไปเลย My God ไม่มีดวงเลยอ่ะ โอ้ของน้องมาตอนสุดท้ายแฮ่199เพชร ต้องเอาแล้วค่ะ เอาแล้วนะ ไปกันเลยค่ะ1 2 3ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้ นี่ ทำไมอ่ะ เพชรไม่พอ แฮ่แฮ่ทุกคน299แต่เรามีแค่258เอง ทุกคนคะเมื่อกี้นี้นะคะเขาไปเติมเพชรมานะคะ งั้นสุ่มต่อกันเลยค่ะ ขอให้ได้ ก็ได้ เยอะ สุดยอดไปเลยอ่ะนึกว่าแต่ อันนี้ ให้ทายว่าอันไหนจะออกก่อนกัน อันนี้เถอะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ โอม ไม่ได้ก็คือ ไม่กล้า ปืนนี้ปืนสุดท้ายค่ะอะ ไม่ไหว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอ้โหไม่ไหวเลยค่ะทุกคนนะ เราได้กระเป๋านะคะสวมใส่ไปเลยค่ะ กล่องดวงใจอะ ก็ แอร์บอร์ดนะคะ ทำไมอะ ของใหม่ใส่ของใหม่ไปค่ะเนี่ย ออกยากเหลือเกิน นี่ค่ะ นี่เลเวล1อยู่เลยค่ะ